สวัสดีครับ พบกับ Panda Unbox วันนี้เราอยู่กับโดรน Dji mini 3 Pro และ Accessory ฝั่ง DJI และทั้งของ Third Party เราจะมาเริ่มกันที่โดรน Dji mini 3 Pro กันเลยครับ
I like to party!
มาเริ่ม Unbox กันเลยครับกับโดรน Dji mini 3 Pro หน้ากล่องนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับ มีระบุว่าเป็นรุ่น DJI RC นะครับ น้ำหนักก็แค่ 249 กรัม เปิดขึ้นมาก็พบกับโดรนเลยครับ วางไว้ก่อน แล้วก็ตามด้วยชั้นที่ 2 นะครับ มาเป็นตัว RC และกล่อง Accessory ของเขาในกล่องนะครับ ในกล่องมีแค่นี้เลย 3 อย่าง 1 2 3 นะครับ ข้างในไม่มีแล้ว เริ่มกันที่ตัวโดรน Dji mini 3 Pro นะครับ ตัวโดรนติดตั้งใบพัดมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมกับมีตัวฝาครอบ gimbal มาให้ นะครับ แล้วก็ตามมาที่ตัว RC ตัว RC ยังไม่ได้ติดตั้งตัวจอยสติ๊กมาให้นะครับ ไม่ต้องกังวลครับ มันอยู่ด้านหลัง แบบนี้นะครับ ดึงออกมาแล้วก็มาติดตั้งที่ด้านหน้าได้เลย นะครับ ในกล่องต่อไปนี้จะเป็นที่เก็บ accessory เล็กๆนะครับ ที่เขาเสริมมาให้ ก็จะมี ตัว คู่มือต่างๆ USB-C ไขควงสำหรับเปลี่ยนใบพัดของโดรนของเรานะครับ และสุดท้ายจะเป็นใบพัดสำรองจำนวนทั้งหมด 4 ใบ ที่มีมาในกล่องนะครับ ในกล่องมีแค่นี้ เรามาเริ่มกับอุปกรณ์เสริมของฝั่ง DJI นะครับ ด้วย DJI Pro Fly More Kit Plus เรามาเริ่มเปิดกระเป๋ากันเลยนะครับ สำหรับในกระเป๋าก็จะมี ตัวแบตเตอรี่ อันนี้ซองสีดำ เราจะใส่ชาร์จนะครับ กระเป๋าที่ให้มาก็จะบุนวม พร้อมมีช่องแบ่งให้เรียบร้อยนะครับ คุณภาพก็ถือว่าดีทีเดียว ครับ แล้วก็จะมีสายชาร์จ USB สำหรับ ชาร์จตัวแท่นนี้นะครับ แล้วก็ มีใบพัด มาทั้งหมด 4 คู่ 8 ใบ พร้อมน็อตนะครับ ส่วนอันนี้ ไม่มีอะไรเป็นเพียงแค่คู่มือธรรมดา นะครับ แล้วก็มาที่ตัวพระเอกของเราก็คือตัว แท่นชาร์จ สำหรับแบตเตอรี่ที่มาในกล่อง Fly More Kit Plus นะครับให้มา 2 ก้อนนะครับใน 1 ก้อนจะบินได้ 47 นาทีนะครับในกล่องชุดชาร์จจะมีช่องว่างอีก 1 ช่องนะครับก็สามารถที่จะนำตัว แบตเตอรี่ที่มากระโดนชาร์จได้ส่วนแบตเตอรี่ที่มากระโดนนะครับมันบินได้แค่ 34 นาทีใครที่ต้องการจะบินได้นานมากขึ้นนะครับก็ควรจะมีเซตนี้เอาไว้นะครับกล่องชาร์จของตัว Fly More Kit Plus นะครับจะให้สายชาร์จมาเป็น Type A นะครับแล้วก็ส่วนตัวเข้ากล่องเนี่ยจะเป็น Type C ฉะนั้นก็ต้องหา อะแดปเตอร์ที่เป็น Type A ไว้ด้วยนะครับ โดยสรุปก็ในกล่องก็จะมีเพียงเท่านี้มา unbox กันต่อนะครับกับอุปกรณ์เสริมของ DJI นั่นก็คือ Propeller Holder หรือตัวเก็บใบพัดนะครับ สำหรับ วัสดุ นะครับก็จะเป็น พลาสติกแข็งด้านล่างนะครับแล้วก็ตัวพลาสติกนิ่มด้านบน นะครับ ในกล่องมีเพียงเท่านี้เลย นะครับ อุปกรณ์เสริม DJI ตัวต่อไปนะครับที่เราจะ unbox ก็คือ Propeller Guard นะครับ ซึ่งมือใหม่ควรมีชิ้นนี้นะครับ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับการ์ด2ชิ้น แล้วก็มีคู่มือนะครับ เนื้อวัสดุนะครับก็จะเป็นพลาสติกที่มีความยืดหยุ่นนะครับ สำหรับใครที่ควรจะใช้อุปกรณ์นี้นั่นก็คือมือใหม่นะครับเพราะว่าจะทำให้โดรนของเรานะครับไม่ใบพัดไม่ไปชนกับสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับเพื่อป้องกันการตกได้นะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับอุปกรณ์เสริม DJI ชิ้นต่อมานะครับนั่นก็คือจอยสติ๊กนะครับ ที่เราควรมีสำรองไว้นะครับซึ่ง DJI ผลิตออกมาเพียงสีเดียวนั่นก็คือสีเทาด้านนะครับสำหรับใครที่ต้องการสีอื่นสามารถหาซื้อได้จาก Third Party ครับ สำหรับอุปกรณ์เสริมของ DJI เราก็ได้ unbox ไปครบถ้วนแล้วนะครับต่อไปเราจะไป unbox อุปกรณ์เสริมของฝั่ง Third Party กัน อุปกรณ์เสริม Third Party ชิ้นแรกที่เราจะ unbox นะครับนั่นก็คือตัวครอบเลนส์และเซ็นเซอร์คู่หน้าครับ สำหรับ วัสดุนะครับจะเป็นสี เทาด้าน แบบนี้นะครับ ทำไมถึงควรมีอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้นะครับเนื่องจากตัวครอบ gimbal ที่แถมมากับโดรนนะครับจะครอบแค่ส่วนของ gimbal เท่านั้นนะครับแต่สำหรับอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้นะครับจะครอบทั้งตัว gimbal แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์คู่หน้านะครับจึงเป็นอุปกรณ์เสริมที่ผมแนะนำครับ สำหรับอุปกรณ์เสริมชิ้นต่อมานะครับของ Third Party ที่เราจะ Unbox นะครับนั่นก็คือทุ่นลอยน้ำนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับและเล่นใกล้น้ำบ่อยๆควรมีติดไว้นะครับ อุปกรณ์เสริมชิ้นนี้ก็จะมาง่ายๆนะครับก็คือมีทุ่น2อันนะครับมีขาทั้งหมด4ขา แล้วก็ตัวล็อกเครื่องครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับใช้สำหรับติดตั้งไปกับโดรนเพื่อป้องกันโดรนจมน้ำสำหรับมือใหม่ควรมีติดไว้นะครับ สำหรับอุปกรณ์เสริมชิ้นต่อไปนะครับนั่นก็คือสายคล้องคอสำหรับรีโมทควบคุมโดรนของเรานะครับ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์มาให้3ชิ้นนะครับนั่นก็คือสายคล้องรีโมทนะครับ ตัวไขควง และก็ตัวที่ยึดติดกับรีโมทนะครับ สำหรับวัสดุนั้นก็จะเป็น PVC นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวที่ติดกับรีโมทนะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แบบนี้นะครับวิธีการก็คือนำตัวนี้ไปติดกับรีโมท ควบคุมโดรนของเรานะครับ แล้วก็ใช้สายคล้องนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับควรมีติดไว้นะครับเพื่อป้องกันการที่รีโมทของเราจะหล่นนะครับ อุปกรณ์เสริม Third Party ที่เราจะ unbox ชิ้นต่อมานะครับนั่นก็คือเคสสำหรับรีโมทคอนโทรลโดรนของเรานะครับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็มี2ชิ้นนะครับ นั่นก็คือตัวเคสและก็ตัวไขควงนะครับ สำหรับประโยชน์ของอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับนั่นก็คือลดแสงสะท้อนของหน้าจอและลดรอยขีดข่วนของรีโมทคอนโทรลโดรนของเรานะครับ อุปกรณ์สุดท้ายนะครับที่เราจะ unbox นั่นก็คือกล่องเก็บโดรนนะครับ ซึ่งภายในของกล่องเก็บโดรนกล่องนี้นะครับ ก็จะสามารถเก็บได้ทั้งหมดก็คือมีโดรนกล่องควบคุมที่ชาร์จแบต 3 ก้อนนะครับ รวมถึง ใบพัดสำรองด้วยนะครับ ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับการ unbox โดรน Dji mini 3 Pro และอุปกรณ์เสริมทั้งของ DJI และของ Third Party ทั้งหมด 10 ชิ้นที่เรานำเสนอในครั้งนี้ครับ สำหรับของ DJI ได้แก่ Fly More Kit Plus อุปกรณ์เก็บใบพัด จอยสติ๊ก และอุปกรณ์ป้องกันใบพัด สำหรับของ Third Party ได้แก่ อุปกรณ์ป้องกัน gimbal และเซ็นเซอร์หน้า อุปกรณ์ป้องกันจมน้ำ สายคล้องคอ RC และเคส RC สุดท้าย กล่องเก็บอุปกรณ์โดรนครับ ในครั้งหน้าจะมารีวิวการใช้งานโดรน Dji mini 3 Pro อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Pandatadam กันนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย